แวะเวียน มาที่วัดที่ว่าเพิ่นมาชมวัดชมว่าเพิ่น มาเบิ่งวัดเบิ่งว่าเพิ่นมาก็มาพ้อพระเอก พระเอกประจำหมู่บ้าน นี่พระเอกเฮานี่ หน้าตานี่หล่อคักเลยนี่ หน้าตาหล่อพระเอก พระเอกของเฮา พระเอกชื่อหยังพระเอก หึ
Lu
ชื่อหยัง
Lu
ชมอไอ้ อบ โอ้ลูกพี่อบโอ้พระเอกชื่ออบ อบ พระเอกประจำหมู่บ้านประจำหมู่บ้านร่มเย็น เพิ่นได้มาวัดมาว่ามาซอยกวาดซอย นี่หลวงพ่อหลวงตาอยู่วัดอยู่ว่าเพิ่นเพิ่นพุ่นกวาดสะอาดสะอาดได้พุ่นเบิ่งเด้อ บ่มีใบใหม่ได้เพิ่นมานี่ มานี่ มาทำความสะอาดซอยหลวงพ่ออยู่วัดอยู่ว่า ให้มาซอยหลวงพ่อหลวงตาเด้อเออซอย ได้บุญ
Namun
ได้บุญหลาย ได้บุญหลายซอยหลวงพ่อหลวงตาอยู่วัดอยู่ว่า มาซอยเฮ็ดซอย นี่หลวงตาหลวงตาเพิ่นก็คิดเห็นเพิ่นก็ให้ เงินไปซื้อขนมเนาะ
ขนม
เออซื้อขนม ซื้อขนม เบิ่งพระเพิ่นโอ้ยได้พระหลาย หลวงตาเพิ่นให้เพิ่นว่าหลวงตาไหวให้เพิ่นกับหลวงตาเหลิมเพิ่นว่าซั่น นี่พระ เพิ่นแขวนนี่หลวงตาเหลิมกับหลวงตาไหวให้โอ้ หลวงตาใจดีได้พระให้หลวงพี่อบเฮา คนรอ คนรอประจำหมู่บ้าน เป็นพระเอกประจำหมู่บ้านเลยล่ะนี่ อ่าพระเอกตัวยงเลยเลยพระเอกนี่ เป็นดารา
ลา
<laughs> เนาะเป็นดาราเด้นี่ อ่า เออแค่นี้ละพบพระพบพระกันแค่นี้ก่อน สบายดีเด้อเพื่อนๆสบายดี